รีวิวเครื่องช่วยสแกนนะครับ เป็น ทรี ดี Printing นะฮะ ซึ่งก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแวบๆนะครับ วันนี้ผมได้ยืมมาจากเพื่อนและลูกค้าท่านหนึ่งนะที่คุ้นๆกันนะฮะ เลยจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับ ผมเห็นมานานแล้วล่ะ เป็นปีแล้วล่ะนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ มันก็จะเป็น สาม ชิ้นอย่างนี้นะฮะ เพื่อนหลายๆคนอาจจะงงนะมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ หลักๆก็คือเป็นแท่น แท่นที่เอาไว้สแกนการ์ดนั่นแหละ เป็น เป็นแท่นวางโทรศัพท์นั่นเองไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ในแอป iOS หรือว่า Android นะฮะ ให้โหลดแอปที่ชื่อว่า Mana Box นะครับ อันนี้ผมลองเช็คแล้วดีที่สุดเลยนะครับผม เช็ค อ๋อ โหลดเข้าไปเนี่ย ก็อย่าลืมว่า เอ่อ ตั้ง setting นะ แล้วก็ไปเลือกตรง เอ่อ เนี่ย price provider นะครับผม ให้เลือก Card Kingdom นะครับผม ถ้าเกิดใครตรง default มันจะเป็น ที ซี จี นะ แต่ว่าคนไทยจะใช้ Card Kingdom แล้วเราจะสแกนเนี่ยก็กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มสแกนนะครับ วิธีการทำงานก็ง่ายมากเลยนะฮะ วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาการ์ดเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ผมได้การ์ดมาใหม่ ปึกมหาศาลแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรักวิถีแบบโบราณนะครับ แบบกรุงศรีอยุธยาก็ไป search ราคาใน card kingdom dot com นะครับ แต่ว่าเรามีเทคโนโลยีแล้วนะครับ ผมก็ใช้การสแกนนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีแท่นี้หรอก แต่พอมีแท่นี้แล้วข้อดีก็คือ สามารถที่จะโยนการ์ดลงไป จึงนี่ ราคา อุ้ย ราคาก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ศูนย์จุดสามเก้า ดอลนะครับผม ข้อดีและข้อเสียจากการที่ผมลองใช้มาระยะหนึ่งนะฮะ ก็คือข้อดีคือมันก็ต้องไว้ในมุมองศาที่มีแสงตกกระทบให้สวยๆนะ อันนี้มันก็เป็นแท่นวางเฉยๆนะ ทำให้เราไม่ต้องเอามือไปนั่งจับมือถือนะฮะ เราสามารถใช้มือในการที่จะเสียบการ์ดลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างที่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือมันอาจจะดูเหมือนจะดีแบบ perfect เลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่คุณจะเอาไปใช้งานอะไรต่อนะครับ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยจะใช้คัดกรองว่าใบไหนมีราคาเกิน หนึ่ง ดอลนะฮะ หรือว่าใบไหนที่เป็น rare นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็น rare โบราณนะ rare โบราณเนี่ยมันจะไม่บอกเราว่าสัญลักษณ์โลโก้เนี่ยมันจะไม่มีสีแยกนะ ทุกๆใบสีดำหมดเลยนะครับ อันนี้คือ rare นะ สมมติว่าผมก็ไม่รู้แหละว่านี่คือ rare แล้วผมก็สแกนเข้าไป ปึ้งเห็นไหมฮะว่าตรงนี้จะมันจะโชว์ว่าเป็นสีทองนะครับผม สีทองคือ rare ข้อเสียที่กำลังจะบอกคือจะหยิบการ์ดใบนี้ออกมาก็ต้องมาเปิดนะครับ ต้องเปิดแล้วก็ดึงการ์ดออกมานะครับ โอเคผมก็จะแยกไว้ เราก็ต้องปิดใหม่นะครับ ซึ่งเวลาทำแบบนี้ในระยะยาวๆ ก็จะเสียเวลานิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มี วัตถุประสงค์แบบเดียวกับผมเนี่ยต้องการแค่จะเช็คว่า คอลเลกชันของคุณเนี่ยมันมีใบไหนมีราคาบ้างนะฮะเอาไว้แค่แค่ดูคร่าวๆเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่า happy นะฮะโอเคแล้วเราก็มาเจอข้อเสียที่สองนะครับคืออะไรคือบางครั้งเนี่ยฮะมัน slider มันไม่ได้ลงมาเป๊ะนะฮะบางทีมันจะติดนะครับเหมือนกับแบบว่าสไลด์แล้วมันจะค้างตึงอยู่อย่างนั้นซึ่งเมื่อกี้ผมทำประมาณร้อยใบเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้างนะฮะประมาณสามหรือสี่ครั้งนะครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คือบางครั้งเนี่ยฮะอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเครื่องนี้นะมันจะรุ่นมันจะไม่ตรงนะฮะสมมุติว่ามีมีใบบางใบที่มีหลาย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  reprint นะครับเราก็ต้องเป็นคนที่จะคอยต้องมาปรับรุ่นเองนะเพื่อจะได้ได้ราคาที่ตรงที่สุดก็คือกดตรงรุ่นนะฮะแล้วเราก็เลือกรุ่นนะครับอย่างเช่นใบเนี้ยเป็นทั้งใบ original จากชุด Mercurial Mask กับชุด The List นะฮะสังเกตว่าจะมีมุมซ้ายล่างเนี่ยอันนี้ผมต้องย่อก็ต้องปรับราคาให้ตรงเอ่อปรับรุ่นให้ตรงนะฮะจะได้ได้ราคาที่ตรงที่สุดหลายๆใบมันอาจจะไม่ได้แตกต่างนะฮะนี้ติดอีกแล้วเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมก็ใส่ธรรมดานะไม่ไม่สามารถที่จะเล็งให้มันยังไงดีอ่ะอุ๊ยขออภัยเสียงรถวอนะฮะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันใส่ได้เฉพาะการ์ดที่ไม่ได้ใส่ sleeve ครับถ้าเกิดว่าเอ่ออันนี้อันนี้แบบเผอิญมันลงองศาผิดก็ต้องงัดขึ้นมาใหม่นะฮะถ้าเกิดว่ามีการ์ดที่ใส่ sleeve อยู่แล้วเนี่ยผมได้จากลูกค้าเนี่ยบางครั้งก็เป็นการ์ดที่ใส่ sleeve แล้วเราอยากรู้ราคาเนี่ยใส่ไม่ได้นะเพราะว่าช่องมันช่องมันเอ่อมันค่อนข้างที่จะเป๊ะกับการ์ดเลยเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเวอร์เปล่านี่มัน sleeve โบราณนะ sleeve มันใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมเอา sleeve แบบกระชับให้ดูนะครับเอ่อไงดีสมมติอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันนี่นะครับ sleeve ก็ไม่ไม่ได้ใหญ่กว่าการ์ดเท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะโอเคนะใส่นะครับมันจะไม่ลงนะครับมันจะมีความติดติดอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันเป็นการดีไซน์ว่าให้ใส่การ์ดแบบ non sleeve เท่านั้นนี่ก็เป็นข้อเสียอย่างที่สองนะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าไอเนี้ยมันเป็นรุ่นแบบเออไอช่องใส่อะมันอาจจะมาตรฐานหรือไม่มาตรฐานหรือเปล่านะไอรุ่นอื่นอาจจะมีช่องสล็อตที่ใส่แล้วกว้างกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมได้มาเป็นแบบนี้แหละนะครับผมก็นะผมไม่มั่นใจว่ามีร้านในเมืองไทยรับปริ้นขายหรือเปล่านะฮะแต่ว่าใน Temu อ่ะมีนะใน Temu มีนะครับก็ข้อเสียที่ผมเห็นเห็นไหมฮะว่ามันก็หลายๆครั้งก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับโอเคแล้วทางเลือก <laughs> คราวนี้จะมาโชว์เทคนิคของผมก่อนที่จะได้เจ้าเครื่องนี้มานะฮะเทคนิคแบบบ้านๆเลยนะครับก็คือนี่ครับนี่คือโต๊ะทำงานในการสแกนการ์ดของผมนะฮะผมก็จะมีอะไรฮะที่ที่วางอุ้ยที่วางขอปรับองศานิดนึงจึ๊ก ที่วางมือถือนะครับ ธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ปรับองศาได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแท่นอ่านหนังสือ หรือคุณจะใช้แท่นอะไรก็ได้นะ ลองไปดีไซน์ที่บ้านเอาเองนะฮะ ผมใส่ ผมใช้สองนี้แหละ เป็นคู่ combo นะฮะในการทำงานนะครับ เวลาที่จะสแกนผมก็จะวางอย่างนี้ เห็นไหมก็จะขึ้นเหมือนกัน แล้วผมก็ใช้มือของผมเองแบบ manual นะฮะ ข้อดี <laughs> ก็คือคุณจะมี sleeve คุณจะไม่มี sleeve เนี่ย คุณก็จะแยกแยะเอาเองได้นะครับ คือมันก็จะดูเหมือนโง่ๆนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย อาจจะอย่างนี้แล้วจะใช้ประหยัดเวลามากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแล้วเวลาที่เจอการ์ดที่มีมูลค่าเนี่ย ผมก็จะแยก อ่ะ อุ๊ย วันนี้เผอิญ ปึ้ง ต้องไปรุ่น Mirage ก่อนนะฮะ Mirage ศูนย์จุดสามห้า ดอลเอง ไม่เป็นไร ข้ามไป สมมุติว่าผมเจอใบที่มีมูลค่าขึ้นมา อันไหนดี หยิบมาหนึ่งใบ นี้เป็น rare นะครับ ปึ้ง อ่ะ จุดเก้าเก้า ดอล ผมก็แยกกองไว้ เห็นไหมครับว่าผมไม่ต้องมาคอย เปิดกอง หรือว่าเปิดกล่อง เพื่อจะแยกหมวดหมู่อีกนะฮะ แต่อันนี้ก็จะเมื่อยมือซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ก็เห็นไหมว่าจะมีข้อดีของ Volt Charge กี่กี่ดอล Volt Charge เปลี่ยนรุ่น ซึ่ง ศูนย์จุดสามห้า ดอล ก็ถือว่าเป็นกากๆแล้วนะครับ ผมจะทำการแยกแยะเอาไว้สำหรับพวกที่มันเกิน เอ่อ จุดสี่เก้า ดอลเป็นต้นไปนะฮะ ก็สำหรับปีที่สามของร้านลุงจิเนี่ย ผมจะมีโปรเจกต์ในการเนี่ยนี่นี่ดูดูแบบ high speed นะฮะ แบบด้วยความคล่องแคล่วประสบการณ์สแกนมาหลากหลายหมื่นใบนะ ผม <laughs> ผมก็ใช้วิธีนี้แหละนะฮะ ไม่ได้ใช้ไอ้แท่นนั้นนะครับ ซึ่งก็ทำงานได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวแท่นนั้นก็โอเคถือว่าได้ลองแล้ว ตอนแรกผมสองจิตสองใจว่าจะซื้อสั่งซื้อมาดีไหม หรือว่าสั่งทำดีไหม ปรากฏว่าไอ้แท่นของผมก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือเวลาไปนอกสถานที่มัน มันตั้ง ตั้งอย่างนี้มันไม่ได้ไง ในนี่อยู่ที่บ้านนี่ค่อนข้างที่จะ perfect เลยนะฮะ สังเกตว่าสแกนแม่นยำปึ้งปังปึ้งปังนะครับ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือ iPhone นะ ไม่ได้บูลลี่นะ iPhone จะเร็วกว่านี้นะฮะ อันนี้ Android นะฮะ ความสามารถในการ detect และกล้องอะไรต่างๆ ก็จะช้ากว่ากันนิดหน่อยนะ ไม่ได้ถึง หนึ่ง วินาทีนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเร็วและช้าต่างกันในเวลาที่รู้สึกได้ทันทีนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ เวลาผมคัดแยกนะฮะ ก็จะมีกอง Common มีกองที่ใบไหนที่ ศูนย์จุดสี่เก้า ดอลเป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าจะมี use case นะ ใบเนี้ยแม้จะไม่ใช่ rare นะ เห็นไหม ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะ ผมก็จะทำการแยกเอาไว้เลย เอาไว้ พวกเนี้ยจะเอาไว้ลงร้านนะ ขายในลิงก์ร้านหลักของลุงจินะฮะ โอ้ นี่ไม่ ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่บอกไม่รู้ว่านี่คือ rare นะฮะ Thanakos Thanakos Deceiver นะฮะ สองจุดห้า ดอลนะฮะ ผมก็จะใส่ sleeve ด้วยนะฮะ ไหนนะ sleeve ใส่ไปก่อน ใบไหนเกินหนึ่งดอลลาร์ผมใส่ sleeve หมดแหละนะครับ แล้วก็แยกเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ลงร้านนะครับผม โอเค คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อ มีการ์ดอยากจะรู้มูลค่านะ ก็อย่าสงสารนะฮะ ถ้าเกิดใครไปมัวใช้วิธีเดิมๆนะครับ ที่ อ่า เช็คราคาจาก Card Kingdom นะ เมื่อก่อนผมก็ทำงั้นแหละนะครับ พอนี้การ์ดเป็นพัน พันพันใบเนี่ย หมดเวลาไปหลายสิบชั่วโมงนะครับ คุณก็มาดีไซน์เทคนิคให้เหมาะกับคุณเองนะฮะ หลักๆคือที่ผมใช้คือ หนึ่ง ที่วางโทรศัพท์มือถือ สอง แท่นนี้เอียงๆนะ เอียงๆให้มันองศามันไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การจัดวางของแต่ละท่านนะ ทำ อ้าว อันนี้อีกแล้วนะฮะ ไม่ ไม่บอกไม่รู้นะครับว่ามีมูลค่าด้วยนะครับ หนึ่งจุดสาม ดอลนะ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่ลิงก์กับ ซี เค ดี เลยนะครับ ราคาอาจจะไม่ sync กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะครับ วันต่อวันจะมี delay บ้างนะครับ แต่ผมถือว่ามี difference ที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยอมรับได้นะครับ ประหยัดเวลาไปเยอะมากเลยนะครับ Theft of the Dreams นะครับ หนึ่งจุดสาม ดอล อย่างเงี้ย ผมก็จะโยนเข้าไปในร้านแล้วนะครับ พวกกากาก็จะอยู่ในห้องโกดัง ก็คือพวกนี้ไม่ค่อยมี use case ก็นานๆจะใช้ได้ นานๆจะมีลูกค้ามาหาของที ผมก็จะวิ่งไปหาที่โกดังทีนะครับ โอเค ก่อนที่คลิปนี้จะยาวเกินไปประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งนะครับ รีวิวในการตัดสินใจนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะซื้อ น่าจะมีหลายลีลานะครับ แต่ว่าข้อเสีย ข้อดีคืออาจจะดูแบบใส่ลงล็อก ลงล็อกแล้วดูรวดเร็วนะฮะ แต่ว่าข้อเสียคือต้องไม่มี sleeve หนึ่ง สอง คือมีการติดขัดบ้าง สาม คือเวลาเจอการ์ดที่ดีๆ แล้วเราต้องการที่จะแยกออกมา อ่ะ ถ้าเกิดเราไม่แยกเกิดอะไรขึ้นมันก็จะ stack ซ้อนๆๆๆๆๆไป แล้วก็ต้องมานั่งดึงออกมาในการต้องมานั่งหาอีกว่าใบที่เราต้องการอยู่ไหนอยู่ดีนะครับผม ดังนั้นอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะเหมาะกับคุณหรือเปล่านะฮะ ก็ให้ไว้เป็นการตัดสินใจครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อนๆไหนสนใจซื้อการ์ดอะไรร้านลุงจิก็ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ